ไขความลับของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต กุญแจสำคัญคืออะไร ติดตามได้ในเนื้อหาที่จะนำมาเสนอ คุณเคยนึกบ้างไหมว่าในอนาคตคุณน่าจะเป็นคนที่ล้มเหลว หรือประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าเราทุกคนต่างก็มีฝัน แต่มีสักกี่คนที่ทำได้ดั่งใจฝันไว้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ละทิ้งความฝัน เพียงเพราะเจออุปสรรคจึงทำให้โอกาสดีๆในชีวิตหลุดลอยไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้แต่ละคนมีบั้นปลายชีวิตที่แตกต่างกัน ความแตกต่างระหว่างคนที่ล้มเหลวและคนที่ประสบความสำเร็จคือ แนวคิดในการใช้ชีวิตและการเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่มีมุมมองที่ไม่เหมือนคนทั่วไป วิธีคิดและมุมมองทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จและแตกต่างจากคนอื่น สิ่งที่คุณคิดและมุมมองของคุณที่เกิดขึ้นณปัจจุบันจะเป็นตัวบ่งชี้อนาคตของคุณภายภาคหน้า บางคนเมื่อวัยเด็กเป็นคนฉลาด เรียนรู้เร็ว มีความคล่องแคล่วว่องไว กล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำ หัวสมองดี จดจำตำราได้แม่นยำ แต่ปัจจุบันเขาเป็นแค่พนักงานกินเงินเดือน ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็มีลักษณะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก แต่กลับเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขามีชีวิตที่แตกต่างกัน ความแตกต่างระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลวคืออะไร ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตตัวเราเอง คือผู้กำหนดเห็นได้จากสิ่งที่กระทำในปัจจุบันและส่งผลโดยตรงต่ออนาคต คนที่รู้จักอดออม ในภาคหน้าจะมีเงินทองไม่ขัดสน ส่วนบางคนมีเงินเยอะใช้ฟุ่มเฟือยในอนาคตอาจจะหมดตัวไม่เหลืออะไรเลย วันนี้เราลองมองดูตัวเองสิว่าปัจจุบันเราทำอะไรอยู่และในอนาคตเราจะเป็นอย่างไร เปิดใจให้กว้าง ประเมินตัวเองอย่างตรงไปตรงมา มนุษย์เราทุกคนเกิดมาก็มีอะไรไม่แตกต่างกัน ในวงเล็บยกเว้นคนพิการ วงเล็บปิด การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ต้องเห็นโอกาสก่อนคนอื่น ต้องรู้จักคิดวางแผนชีวิตและกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เวลาผ่านไปรวดเร็ว อย่าผัดวันประกันพรุ่ง รีบวางแผนชีวิตเสียตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักมีลักษณะเด่น ดังนี้ ชอบคิดแต่ไม่ใช่ความคิดในลักษณะที่เพ้อฝัน ให้คิดในสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่คือเคล็ดลับเศรษฐีร้อยล้าน มีทัศนคติที่ดีและความเชื่อว่าสามารถเป็นไปได้ ความเชื่อจะทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงและเป็นไปได้ ไม่ตีกรอบตัวเองให้อยู่จุดเดิม รู้จักมองโลกให้กว้างขึ้น หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพื่อโอกาสที่ดีกว่า มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน และเดินหน้าตามแผนที่ตั้งไว้อย่างจริงจัง ไม่เห็นปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ เพราะปัญหามีไว้ให้แก้ และหากทำได้ก็คือ เราอยู่เหนือปัญหา หมั่นสำรวจตัวเองอยู่เสมอ รู้จุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเอง จะทำให้เรามองเห็นจุดบกพร่องที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างชัดเจน มีความกระตือรือร้น หรือความมุ่งมั่นในสิ่งที่จะทำ เห็นคุณค่าและรักในงานที่ทำ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะทำให้สำเร็จ บุคลิกดี ดูมีชีวิตชีวา หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ใครเห็นก็อยากคบหาสมาคมด้วย เป็นการสร้างโอกาสในสังคมให้แก่ตัวเองได้เป็นอย่างดี มีพลังแห่งการตัดสินใจ เราต่างมีพลังมหาศาลที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวกันอยู่แล้ว โดยต้องเกิดจากการตัดสินใจก่อนที่จะมีการลงมือทำ สิ่งที่เราประสบต่างเป็นผลจากการตัดสินใจของเราเอง การเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นกับชีวิต พัฒนาตัวเองต้องทำตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะผ่านเข้ามา เพราะโอกาสอาจไม่เกิดขึ้นได้อีก หากไม่รู้จักเตรียมตัวให้พร้อม โอกาสอาจหลุดลอยไปอย่างรวดเร็ว รับฟังความเห็นของผู้อื่นที่อยู่รอบข้าง อาจมีทั้งความคิดเห็นในแง่ลบและบวก ซึ่งความคิดเห็นทั้งสองลักษณะล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้น บางครั้งความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ ก็อาจนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ คิดบวกการที่จะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จนั้น วัดกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการคิด เลือกคิดบวก เริ่มต้นคุยถึงสิ่งดีๆ เลือกรับข้อมูลที่สร้างสรรค์ที่จะช่วยกระตุ้นหรือสร้างแรงบันดาลใจ ในทางที่ดี นอกจากนี้แล้วการอยู่ในสังคมที่คิดบวก ก็จะเป็นคนที่คิดทางบวกมากกว่าคนที่คิดทางลบ ยอมรับสิ่งใหม่หรือการเปลี่ยนแปลง คนที่ประสบความสำเร็จมักจะไม่หยุดนิ่ง มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับปรุง เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์ปัจจุบัน รู้จักบริหารเวลา ผู้ที่ประสบความสำเร็จต้องรู้จักบริหารเวลาของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ บางครั้งความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ ก็อาจนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ แนวคิดในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสม จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คำถามที่ว่าบั้นปลายชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไร คำตอบจึงขึ้นอยู่กับแนวความคิดและมุมมองของคุณเองเท่านั้น